สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Dr. Slim by Dr. Pongsatorn นะคะ เราเจอกันอีกแล้วค่ะ เป็นประจำทุกวันเสาร์วันหยุดแบบนี้เลยค่ะ ในช่วงเที่ยงกว่าๆนะคะ จนถึงประมาณช่วงบ่ายโมง1ชั่วโมงเต็มๆ วันนี้ค่ะเจอกับอุมิลดาเจริญทวีรัตน์นะคะ ซึ่งไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มาพร้อมกับนายแพทย์ Dr.Pongsatorn ธัญญาหาร แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ความงามและผิวพรรณจากประเทศสหรัฐอเมริกานั่งอยู่ข้างๆแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ว่าด้วยเรื่องของความสวยความงาม
ถูกต้องครับ
นะคะแต่ว่าเราก็ยังไม่ลืมในเรื่องของสุขภาพนะคะดังนั้นค่ะคุณผู้ชมที่มีข้อข้องใจอะไร
ครับ
สามารถโทรเข้ามาในรายการพูดคุยปรึกษาปัญหากันได้เลยค่ะ
ครับ
ที่เบอร์ที่ปรากฏตรงหน้าจอนะคะ 025541774-5 เดี๋ยวจะมีเบอร์ปรากฏให้นะคะ ยังไงโทรมาสอบถามกันได้
ครับ
แต่วันนี้คุณหมอมีอะไรมาฝากกันคะ
ทุกครั้งที่เรามาเนี่ยเบรกหนึ่งเราจะสงวนไว้เลยฮะเพื่อเป็นความรู้ให้กับประชาชนทั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยนะฮะมีโทรมาจากชัยบุรีนะฮะ
อ๋อ
ประเทศลาวนะฮะ
สปป.ลาว
นะครับประเทศลาวประเทศเพื่อนบ้านเรา
ค่ะ อืม
ก็ดูรายการนี้ด้วยเหมือนกันเขาบอกเดี๋ยวจะมาหาหมอกันทั้งจังหวัดนะฮะ
ค่ะ โอ
<laughs> เดี๋ยว้ มาจะมาไม่กี่วันนี้แล้วนะฮะ
ค่ะ
นะครับเนี่ยเราจะเป็นประโยชน์นะการดูแลตัวเองสำคัญที่สุดสำคัญมากกว่าหมอสำคัญมากกว่ายาอีกนะครับเพื่อทำให้คุณประหยัดค่าใช้จ่าย
อืม ค่ะ
ประหยัดเงินประหยัดเวลาประหยัดหลายๆอย่างนะครับสุขภาพคุณก็จะดีด้วย
อืม
การใช้ยาที่ถูกต้องการอาหารการกินที่ถูกต้องการออกกำลังกายที่ถูกต้องนะครับเป็นพื้นฐานบันได3ขั้นน้องอุ้ยยังจำได้ไหมทวนกันนิดนึงบันได3ขั้นขั้นที่1คือการดูแลตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับอาหารการกินที่อยู่อาศัยอากาศอาหารร้อนอาหารเย็นการออกกำลังกายพวกนี้นะฮะ อันที่2คือการทานวิตามินการใช้ยาการใช้ครีมในเบื้องต้น
อืม
ขั้นที่3คือการมาหาหมอการฝังเข็มน้ำการฝังเข็มไหมเป็นต้นนะครับวันนี้เดี๋ยวเราเสนอหัวข้อว่า
ค่ะ นี่เลยนะคะ หัวข้อของเราในวันนี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายนั่นเองนะคะก็คือเป็น
ครับ
5 วิธีที่สนุกนะคะไม่น่าเบื่อ
ครับ ครับ
เพราะว่าเชื่อเหลือเกินว่าหนุ่มๆสาวๆหลายคนค่ะ
ครับ
รู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยอยากจะสวยอยากจะหล่อก็จริง แต่มักจะขี้เกียจ
อืม ถูก
มักจะอ้างว่าไม่มีเวลาบ้างเอ่ยบางทีมีเวลาก็เหนื่อยก็ขี้เกียจก็อยากจะนอนแต่วันนี้
ถูก <laughs> อันนี้สำคัญมาก
เราจะทำให้วิธีการออกกำลังกายทั้ง 5 วิธีนี้นะคะ เป็นวิธีที่สนุกมากยิ่งขึ้น
ครับครับ
และเมื่อสนุกแล้วคุณทำเป็นประจำเนี่ยก็จะมาพร้อมกับหุ่นที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะวันนี้เรารวบรวมมา
ครับ
5 วิธีนะคะ วิธีแรกเขาบอกกันว่าให้คุณออกกำลังกายตอนดูรายการโปรด ตอนดูทีวี
ครับ
เกี่ยวกับละครเอ่ยรายการต่างๆเอ่ย
แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบถ้าชอบ Dr.
นี่แหละแล้วแต่ความชอบเลยในช่วงระยะเวลานั้น
Slim เนี่ยก็ เนี่ยวิ่งลู่วิ่งตอนนี้ได้เลย
ได้เลย
ได้เลยหรือจะยกเวทก็ได้นะ
ค่ะ
มีเวทอยู่ที่บ้านอันนึงไม่กี่ร้อยเองนะ
ระหว่างที่ดู
ยกเวทอันเนี้ยได้นะครับหรือปั่นจักรยานได้
ค่ะ มาตั้งไว้หน้าทีวีเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ปั่น ตั้งไว้หน้าทีวีเนี่ยดูกันไปทำกันไปนะเราก็สองคนก็เอาใจช่วยนะครับ
อ่า ใช่แล้วค่ะ
นะแล้ว บางคนผู้หญิงนี่ติดละครถูกไหมฮะ
อืม
ละครสักทุ่มสองทุ่มประมาณนั้นนะ
ค่ะ
ผู้ชายอาจจะติดข่าว
อ่า
ใช่ไหมข่าวเช้าๆหรือข่าวหัวค่ำดูฟุตบอลเงี้ยได้เลย
เดี๋ยวดูฟุตบอล ค่ะก็คือจริงๆแล้วหลายคนที่อย่างตัวเองละกันไม่ต้องไปอ้างอิงไกลที่ไหนเลยนะคะมันจะมีช่วงเวลาที่อ้วนๆแล้วพอรู้สึกว่าอ้วนปุ๊บเนี่ยจะให้ออกกำลังกายมีความรู้สึกว่าบางทีก็เหนื่อยแล้วก็ชอบอ้างว่าคงไม่มีเวลาบางทีจะออกปุ๊บก็ง่วงนอน
นะครับเอาที่ท่านสะดวก ครับครับ ครับ ฮะ อืม ถูกฮะ ถูกครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ให้ยึดเอาในช่วงเวลาที่เรามีความรู้สึกว่าเรามีความสุข
ถูกต้องครับ
อย่างเช่นช่วงดูทีวี
ครับ
นะคะเราจะมีความรู้สึกมันเพลินพอเพลินปุ๊บอุ้ยตายละแป๊บเดียว 2 ชั่วโมง
ครับ แป๊บเดียวละอืม
ได้ไปเยอะเลย
ได้จริงๆนะรู้อันนี้หมอก็ทำนะมันได้จริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ แต่บางคนถ้าเกิดมาตั้งเวลา10นาที15นาทีโอ้ยใช่นี่ไง
เออ โอ้กว่าจะ10 นาทีเออแบบโอ้ยมันนะ
น่าจะเป็นทางออกที่ดีเลยนะคะ
ง่ายมาก ง่ายมากอันนี้แนะนำนะครับอืม
ลองดูแล้วกัน ค่ะข้อที่2เลยค่ะเขาบอกว่าให้ทำอาหารกินเองเนี่ยให้บ่อยมากยิ่งขึ้น
อ่า
หลายคนที่อาจจะเอ๊ะข้อนี้คงทำไม่ได้เพราะว่าทุกวันนี้ทำอาหารเองไม่เป็นแต่จริงๆเราเชื่อว่าคนเราทุกคนถ้าฝึกที่จะทำหาที่จะทำต้องทำเป็นนะคุณหมอเนาะ
อืม ครับ
ให้ลอง
แต่อย่างผู้ชายอย่างหมอเนี่ยทำไม่เคยได้เลย
ไม่ได้
<laughs> ทำไม่ได้จริง
คุณหมอลองหรือยังคะ
พูดลองแล้วมันไม่รอดนะฮะมันไม่รอดจริงครับ
<laughs> ค่ะ
คือทำได้แต่ทานไม่ได้ฮะ
อ๋อมันไม่อร่อยอะไรอย่างงี้
<laughs> ก็ยิ่งดีนะยิ่งผอมนะทานได้น้อยลง
ใช่คืออย่างนี้มันมีข้อจำกัดว่าอย่างนี้ค่ะสมมุติว่าเป็นผู้ชายละกันที่อาจจะอ้วนๆหน่อยนะคะ
อืมอ่า ครับ ครับ
ก็อาจจะเข้าครัวกับคุณลูกคุณภรรยา
อืมอ๋อได้เหมือนกันโอ
คืออาจจะมีสีภรร้ยาเป็นแบบเป็นคนช่วยบอกว่าต้องทำอย่างนี้นะหั่นผักนะคือช่วยกันประมาณนี้เลย
โอ้ได้ได้น่ารักมาก อืมเหมือนในรูปประกอบเนี่ยเลยนะฮะ
ถูกต้องแล้วนะคะหรืออย่างนี้คุณหมอผู้ชายอาจจะมีส่วนร่วมก็ได้
โอ้โห ครับ
อาจจะมีส่วนร่วมในการไปหาซื้ออาหาร
อ๋อได้ได้ได้
เราก็จะเลือกได้ว่าอ๋อ นี่นะเราต้องใช้เป็นน้ำมันงา
อื
มีประโยชน์หน่อยเราต้องใช้แป้งน้อยๆนะคะหรือว่าเราอาจจะต้องใช้เป็นพวก
ม ครับ
ผักผลไม้ที่มันปลอดสารพิษหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราเลือกวัตถุดิบได้
อ๋อ ศึกษาก่อน
ใช่แล้ว
หาข้อมูลก่อนโอ้ดีมากน่ารักมากนะภาพนี้นะฮะ
ค่ะ ใช
ท่านผู้ชมถ้ามีภาพก็ส่งมาได้นะครับ
่
นะอย่างเงี้ยนะฮะแหมมีพ่อมีแม่มีลูกนะฮะอันนี้
ค่ะก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว
อาจจะไปเรี ยนทำอาหารแน่ๆเลยหมอว่านะ
โอ้ต้องไปเรียนบ้างเหมือนกันแหละเพราะมันเป็นเสน่ห์ปลายจวักของผู้หญิงนะคะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของผู้หญิง
นะเดี๋ยวเรา อ่ะจริงๆนะ อันนี้ ในฐานะหมอเป็นผู้ชายนะเป็นเสน่ห์จริงๆน้องอุ๊อืม
ใช่ แล้วอีกอย่างเนี่ยอุ้มมีความรู้สึกอย่างนี้ค่ะคืออุ้มไม่ได้แบบจะปรักปรำร้านข้างนอกนะ
ครับ
คือร้านที่เขาเลือกวัตถุดิบดีเนี่ยก็มีเยอะ
ครับครับ
แต่ร้านบางร้านเขาก็ใช้วัตถุที่ไม่ค่อยจะโอเค
อืมอืม
อย่างเช่นเดี๋ยวนี้พวกผงชูรสบางร้านโอ้โหอร่อยมากเลยแต่ไปดูหลังร้านแล้วแทบจะตกใจเพราะว่าบางทีใส่ไปแบบ2 ช้อนชาก็มีอย่างนี้
<laughs> ผงชูรส ฮะ ใช่ใช่ใช่โอ้ใช่จริงจริง
แล้วเรากินเยอะๆแบบนี้มันก็ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้น
ให้สังเกตหมอมีวิธีสังเกต
ยังไงคะคุณหมอ
ถ้าคอแห้งอ่ะแน่นอน
มารู้อีกทีตอนกินไปแล้วไงคะ
ตอนกินไปแล้วกลับบ้านไปปุ๊บคอแห้งเนี่ยนะ
จะได้จำนะว่าร้านนี้ต่อไปไม่มากิน
ร้านเนี้ย แต่มันก็อร่อยอ่ะบางที
ใช่ไหมเราก็ห้ามใจไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นค่ะวิธีการปรุงอาหารที่บ้านเนี่ยเราเลือกวัตถุดิบได้เราเลือกของดีได้
<laughs> ทำเองดีกว่า อืม ทำเอง อืม
และเราก็พยายามที่จะไม่เลือกสิ่งที่มันไม่ดีต่อสุขภาพได้เพราะฉะนั้นใครที่อาจจะยังทำอาหารไม่เป็นโดยเฉพาะคุณสาวๆก็ไปเรียนแล้วกันนะคะ
ครับ ครับ นะฮะหรือว่ารายการนี้มีรายการไหมทำอาหารยังไม่มีเนาะ
อ่ะข้อที่ค่ะ ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีเนาะเดี๋ยว
อาจจะมีในอนาคตหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเอาเป็นว่าไม่ต้องรอหรอกตอนนี้ไปเรียนกันก่อนก็ได้นะคะหรือว่าบางทีอาจจะซื้อพวกนิตยสารทำอาหารมาก็ได้ลองดูลองดูนะคะอ่ะ
นายอาจจะมีนะฮะท่านผู้ชมต้องติดตามนะครับ <laughs> ครับ ได้ นะครับ
ข้อที่3เข้านอนไวๆค่ะคุณหมอ
ครับ แหมอันนี้ก็ดีนะ
ค่ะ
ตอนเด็กๆจำได้ไหมคุณแม่ เนี่ยที่บ้านหมอเนี่ย
ค่ะ
จับเตี้ยมซาเตี้ยมอะไรของพูดภาษาจีนกัน
ค่ะ
<laughs> ให้ไปจังเอ็กได้แล้ว
<laughs> จากเอ็กคืออะไรคะ
<laughs> จังเอ็กคือว่าอาบน้ำ
อ๋อ
<laughs> หัวค่ำปุ๊บอาบน้ำได้แล้วคือการนอนไวเนี่ยโดยเฉพาะเด็กนะครับ
ค่ะ
พวก growth hormone หลั่งดีฮะเมตาบอลิซึมจะดีขึ้นฮะ
อืม ค่ะ อืม
ทำให้เราผอม
ค่ะ
นะแต่ว่าไม่ใช่แบบโอ้เช้าก็นอนต่อนะขี้เกียจอันนั้นอ้วนได้ นะครับเมตาบอลิซึมมันดีขึ้นเกิดจากฮอร์โมนมันหลั่งดีขึ้น
อ๋อ ค่ะ
การเมตาบอลิซึมต่างๆมันดีขึ้นด้วยทำให้ไขมันเผาผลาญดีขึ้น
ค่ะ อ๋อ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเด็กๆที่นอนไวสักประมาณ2ทุ่มนะคะเข้านอนก่อน3ทุ่มประมาณ 2ทุ่มนะคุณหมอเนาะ
นะครับ ครับ ครับ ประมาณ2 ทุ่มมาของหมอประมาณ2 ทุ่ม
ก็จะช่วยทำให้มีเหมือนกับเป็นพวก growth hormone
หลังดีครับ
หลังดีเด็กก็จะอาจจะแบบสูงกว่า
อืม ครับ
ปกติที่ควรจะเป็นนะคะแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติว่าคนที่สูงอายุขึ้นมาหน่อยนะคะอาจจะเป็นวัยทำงานอย่างเราเนี่ยแหละ
ถูกต้องครับ ครับครับ
บางทีการที่เรานอนช้านอนดึกเนี่ยมันก็มีผลนะคะ
ครับ
คือร่างกายแปรปรวนแล้วก็ที่สำคัญมีความรู้สึกว่าตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันเพลียๆเบลอๆแล้วก็มันก็จะหิวตลอดเวลา
เบอร์อืม ครับ
เพราะฉะนั้นสมดุลร่างกาย จะผิดปกติเปลี่ยนแปลงดังนั้นนะคะก็วิธีการค่ะไม่อยากจะอ้วนก็ให้นอนไวๆแล้วกันนะคะประมาณ 7-8 ชั่วโมงนั่นเอง
อืม ให้ครบ
ข้อที่ 4 ค่ะงดชั่งน้ำหนักบ่อยๆอันนี้มันเกี่ยวกันด้วยเหรอคะ
อืมครับ มันเครียดไปน้องอู้บางทีนะคนบางทีหมอเห็นสาวๆบางทีเอาตาชั่งไว้ในห้องน้ำ
ค่ะ อาใช
โอ้โหชั่งทุกวันชั่งทุกวันมันเครียด
่ ค่ะ
หมอว่าเอาที่เราสบายตัวนะครับที่เราสบายตัวแล้วก็ไม่ต้องไปชั่งบ่อยอะฮะนะครับแล้วก็อย่างคนไข้หมอเนี่ยมาฝังเข็มปุ๊บเขาบอกเอากางเกงหลวมขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยหมอว่าดูวิธีนี้ก็ได้แล้วอีกอย่าง
อืม
คนไม่ค่อยรู้นะไขมันจริงๆไม่หนักนะครับ
ค่ะ
ไขมันจริงๆไม่หนักนะครับ
ค่ะ อืม
สังเกตเวลาเราทานข้าวต้มแล้วใส่กระเทียมเจียวเห็นไหมฮะไขมันลอยอยู่ข้างบน
ค่ะ
นะครับการที่ไปสถาน ลดน้ำหนักต่างๆเนี่ยเขาทำให้ไขมันลงได้ไวคือเขาให้ยาขับปัสสาวะฮะ
อ
แค่นั้นเอืงครับเขาไม่ได้เอาไขมันลงนะไขมันจริงๆไม่หนักบางทีลงแค่โล2โลเนี่ยแต่ว่าเอวเขามาละใส่เสื้อที่เก่าๆที่คับๆเขาใส่แล้วหลวมขึ้น
ม ค่ะ อืม
นะเอาไขมันจริงๆดีกว่านะ
อ๋อ คือตอนแรกอูนึกว่าการที่เอาตราชั่งไว้ในห้องน้ำเนี่ยนึกว่าจะช่วยทำให้เราแบบได้รู้ว่าตัวเองน้ำหนักลดแต่ว่ามันจะบั่นทอนกำลังใจสำหรับบางคนที่เข้าฟิตเนสออกกำลังกายแต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชั่งแล้วยังน้ำหนักเท่าเดิมเพราะจริงๆมันอาจจะหนักในส่วนของกล้ามเนื้อ
ครับ ห้าห้า ครับ ครับ ถูกต้องครับกระดูกกล้ามเนื้อเลือด
ก็ได้ใช่ไหมคะ เออ
คือร่างกายเราไม่ได้มีไขมันอย่างเดียวถูกไหมฮะเรามีเรื่องสมองด้วย
ค่ะ
มีเรื่องตับไตไส้พุงตับนี่ก็หนักนะโอ้โฮเคยยกตับนะฮะหนักมาก
อืม ค่ะ
นะหัวใจนี่ก็หนักเหมือนกันนะต้องให้ร่างกายเรามีน้ำหนักบ้างนะครับ
ค่ะ อืม
ให้ในส่วนนี้ออกไปคือไขมันนะครับ
ใช่แล้วนะคะอ่ะข้อสุดท้ายข้อที่5ค่ะ
นะฮะ อา
สนุกกับการกิน
อันนี้ดีมาก
หลายคนทึ่งอีกแล้วว่าเอ๊ะอะไรล่ะสนุกกับการกินแล้วเดี๋ยวมันจะอ้วนสิแต่ต้องฟังให้จบก่อนนะคะสนุกกับการกินเพื่อสุขภาพ
<laughs> สุขภาพ
เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะด้วยการปลูกผักสวนครัวเอง
ครับ
หรือถ้าใครไม่สะดวกปลูกเองบอกว่าอุ๊ยทุกวันนี้ฉันก็อยู่คอนโดนะฉันจะมาปลูกเองได้ยังไงก็อาจจะไปหาซื้อผักออร์แกนิกก็ได้นะคะเดี๋ยวนี้ก็มีขายเยอะ
ครับ อา ออร์แกนิก ใช่ครับปลูกเองครับศึกษาวิธีการปลูกเองหมอว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
สนุกนะหมอชอบนะส่วนตัวหมอชอบแต่ว่าโดยส่วนตัวหมอไม่รอดสักต้นเลยปลูกผัก
<laughs>
ปลูกยากนะ
มันก็จะเป็นบางคนนะคุณหมอ
ปลูกยากเหมือนกันมือไม่ขึ้น
อย่างคุณแม่อู้เนี่ย
อืม
ปลูกอะไรก็ขึ้นแล้วชอบด้วย
อ๋อเหรอครับ โอ
ใช่ไหมคะ คือบางบ้านก็มีพื้นที่ให้ปลูก
้ครับ ครับ
แต่ก็ต้องเข้าใจสังคมเมืองในบางบ้านว่าเขาไม่มีพื้นที่
ครับ ไม่มีพื้นที่
ต่อให้จะอยากทำก็ตาม
แต่ว่ามุมนิดหนึ่งพอจัด
อ๋อค่ะ
นะเป็นคอนโดเป็นอพาร์ตเมนต์เราพอจัดได้
อืมค่ะ
นะฮะแล้วใช้เดี๋ยวนี้เขาใช้น้ำในการปลูกอะครับไม่ต้องใช้ดินนะฮะ
อืม อ๋อเหรอคะ
แล้วก็ไม่ต้องมีสารเคมีนะฮะ หมอว่าดีเป็นออร์แกนิกก็ไปซื้อก็แพงนะหมอว่าปลูกเองบ้างปลูกเองบ้างก็ดี
อืม ค่ะ เนาะถ้าทำได้ก็ปลูกเองโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่มีพื้นที่บ้านนะคะก็สามารถหาวิธีการปลูกเองหรือถ้าใครก็ตามที่อาจจะมีกำลังเงินหน่อยเดี๋ยวนี้ก็หันมาบริโภคพวกผักออร์แกนิกกันเยอะเพราะพวกนี้มันปลอดสารพิษนะคะมันใช้วิธีการปลูกในแบบธรรมชาตินะคะ
นะฮะ ครับครับ ครับ ครับ ดีมากครับ ครับครับ ถูกต้องครับ
แต่ว่าถ้าจะต้องซื้อผักทั่วไปงั้นเราก็คงจะต้องเรียนรู้วิธีการทำความสะอาดการล้างผักที่ถูกวิธี
ครับ ถูกต้องให้มันถูกต้องนะครับ
อันนี้อาจจะ search ในเน็ตก็ได้หรือว่าซื้อหนังสือมาก็ได้เพราะว่าบางคนเวลาซื้อผักมาเนี่ย
อืม
ก็จะล้างปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จเลยจริงๆมันไม่ใช่นะคะ
ครับ
มันอาจจะมีพวกสารพิษตกค้างก็ได้ดังนั้นนี่เป็น 5 วิธีค่ะก็สนุกกับการกินกินพวกผักผลไม้เยอะๆ
อืม ครับ
จะได้ไม่อ้วนถ้าบางคนหิว
อา
บ่อยๆอย่างอุ๊เป็น
ครับ ครับครับ
คนอ้วนเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งขึ้นมาคือมีอารมณ์ที่อยากจะกิน
อืม
พอมีอารมณ์อยากกินอาจจะกินเป็นพวกแอปเปิลก็ได้
ถูกต้องครับรองท้องไว้
เป็นพวกผักผลไม้สลัดก็ได้แต่สลัดก็ต้องเลือกน้ำสลัดที่ไขมันต่ำ
ต่ำใช่แต่ทีนี้ถ้าคุณทำใน5ข้อหรือว่าที่ผ่านมาที่เรานำเสนอ
อีกเหมือนกัน ค่ะ ค่ะ
แล้วมันไม่ลงแล้วมันมีปัญหาเรื่องความอ้วน
อ่า ค่ะ
ให้นึกไว้เสมอว่าคุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพครับ
อ๋อเหรอคะ
นะฮะถ้าทำพวกนี้แล้วอ้วนยังอ้วนอยู่ให้ต้องนึกเสมอ
อืม
ว่าข้างในคุณ ไม่ปกติ
อ๋อคือมันสะสมมานาน
นะครับ มันสะสมมานานไขมันคุณจะแข็งแล้วก็พื้นฐานสุขภาพของคุณเนี่ยมันหายไปอย่างเช่นที่หมอเจอบ่อยๆก็คือพวกหยางพอง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มีพวกหยางพองมีพวกเลือดพอง มีพวกม้ามพองอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ทำยังไงเนี่ยออกกำลังกายก็แล้วทำ
อืม
ก็แล้วนะครับก็ยังอ้วนอยู่ นะครับเราก็ต้องใช้วิธีฝังเข็มเนี่ยบูรณาการเข้าไปจัดการเรื่องหยางวันก่อนเจอคนหนึ่ง
ค่ะ
เป็นหยางพอง
ค่ะ
พอหยางพองปุ๊บกลัวหนาวฮะ
อ๋อ
ท่านผู้ชมแฟนรายการเรานะมาจากทางใต้นะฮะจะกลัวหนาวกลัวความเย็นมันอาการน้อยๆอ่ะที่คุณเป็นเนี่ยอย่างเช่นการท้องผูกเนี่ยอาการน้อยๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่ากลัวหนาวบางคนกลัวอากาศร้อนก็มี
อืม
นะครับบางคนนอนไม่หลับเนี่ยนี่คืออาการที่มันเตือนแล้ว
ค่ะ
ว่าร่างกายคุณเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงปรวนแปรแล้วถ้าคุณปล่อยไว้5ปี10ปีโรคภัยไข้เจ็บอย่างอื่นมันมา
อ๋อบางคนก็จะสุขภาพไม่ดีแก่วัยโรคภัยมาเบียดเบียนอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะลองดูก่อน5วิธีนี้ถ้าทำแล้วยังรู้สึกว่ามันไม่ดีขึ้นแสดงว่าบางคนอาจจะสะสมมานาน
นะเนี่ย ครับ ครับ มันมาแล้ว ใช่ ครับ ครับ ครับ
พอสะสมมานานปุ๊บมันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบมันแปรปรวนนะคะทีนี้วิธีการที่คุณหมอบอกก็คือจริงๆแล้วการฝังเข็มเนี่ยช่วยได้
ถูกต้องครับ ช่วยได้เยอะด้วยช่วยได้จริงๆด้วยนะฮะ
นะคะ ช่วยได้เยอะด้วยสำหรับใครที่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพหรือความอ้วนก็ลองดูค่ะเพราะว่าเดี๋ยวในช่วงหน้า
ครับ ครับ
เราจะมาพูดคุยกันแบบเจาะลึกนะคะเกี่ยวกับศาสตร์แห่งการฝังเข็มเพื่อลดความอ้วนเพื่อลดน้ำหนักแล้วก็ลดไขมันเฉพาะส่วนค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะ
เจาะลึกเลย ครับ ครับ ครับ